สวัสดีค่ะ วันนี้มาสอนทำกระทงใบตองค่ะ จะทำเป็นกลีบลักษณะนี้ค่ะ ให้เราใช้ใบตองสีเขียวเข้มและสีเขียวอ่อนค่ะ เริ่มจากใบตองสีเขียวอ่อน พับครึ่ง พับเฉียง พับตรงลงมาค่ะ พับเฉียง พับตรงลงมา เสร็จแล้วพับทบซ้ายทบขวาเข้าหากันค่ะ จากนั้นเราก็เย็บด้านล่าง ใบเตยสีเขียวเข้ม พับครึ่ง พับเฉียง พับตรงลงมาค่ะ พับเฉียง พับตรงลงมา เอากลีบสีเขียวอ่อนวางลงไปค่ะ พับเข้ามานะคะ แล้วก็ยกกลีบขึ้นค่ะ พับเข้ามาแล้วก็ยกกลีบขึ้นทับแล้วก็วางแบบนี้นะคะ จากนั้นก็เย็บด้านล่างค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายด้านล่างออก กลีบชั้นที่หนึ่งจะใส่ประมาณนี้ค่ะ กลีบที่สองก็วางต่อกันไปนะคะ เว้นระยะแค่นิดหน่อยค่ะ เราจะใส่กลีบลักษณะแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนรอบต้นกล้วยค่ะต่อไปกลีบชั้นที่สองจะวางลดระดับลงมาประมาณนี้ค่ะ กลีบที่สองก็วางเรียงต่อกันไปเรื่อยๆนะคะเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ค่ะ ต่อไปใช้ดอกบานไม่รู้โรยสีชมพูนะคะ ปักกับหมุด แล้วก็ปักไปโดยรอบด้านในค่ะจากนั้นปักธูปกับเทียนลงไปตรงกลางค่ะ ส่วนพื้นที่ตรงกลางก็จะตกแต่งด้วยดอกมัมสีขาวค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ลองทำดูนะคะ